สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสัตว์ทั้งหลายแหล่ที่ทะเลนี่เห็นไหมครับเราอยู่ที่ทะเลกันนะครับ เราจะอาบน้ำให้สัตว์ทั้งหลายแหล่กัน มีตัวอะไรบ้างครับ ตัวแรกก็คือ crocodile คือจระเข้นั่นเอง crocodile ไปลงมาเล่นน้ำนะครับ crocodile Tiger Buffalo Buffalo Red buffalo เอ้ยไปหมดแล้วไปหมดแล้วไหลไปกับน้ำหมดแล้ว นี่ Cow Pink cow Horse ม้า Lion Buffalo อุ้ย Lion Buffalo Blue Buffalo โอ้เรามีนี่ด้วยนี่ โอ้ยสัตว์น้ำเราไปตรงนู้นหมดแล้วเราต้องไปช่วยสัตว์น้ำก่อนโอ้ยตัวอะไรบ้างบ้าง ไปเราไปช่วยสัตว์น้ำเรานู่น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 ไปทางนู้นแล้ว นู่นตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง
นู่นเนี่ย
ได้แล้วไหนได้ตัวอะไรบ้างโชว์เพื่อนๆหน่อยอ่าไปไปเก็บกัน โอเค bye bye เดินใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนทุกคน